สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวครับผมรีวิวงาบั้งลั่นครับ งาบั้งลั่นที่ บ่คือไผ ผมคิดว่านะ อาจจะบ่คือไผครับพี่น้อง ผมก็ออกแบบเสร็จครับ เครื่องมือครับออกแบบนี่ เอาไปเบิ่งกันเลยครับบ่หลายใหญ่ห้าง อันนี้ออกแบบมาเพื่อ ทอนะเนาะพี่น้องเนาะ ทอสองนิ้วหนาครับ นี่นะครับผม สองนิ้วหนาได้พี่น้อง ปั๊บแปบปั๊บแปบ คือกันส่วนแหละครับ สำเลียกไข่ เฮ็ดทรงเพิ่นครับหาอัน อันนี้ ห้อยขีดเส้นเรื่อยครับนี่ คือกันตัวงาครับ บ่ได้ตัว เอาให้เบิ่งตัวงาเลยพี่น้อง เอา เอา อันนี้ออกแบบใส่ท่อหนาครับผม ท่อหนาท่อบางเบิ่งเลยวะติ นี่ครับท่อ พี วี ซี มีสองรุ่นแล้วครับผม หนากับบางห่างกันประมาณนี้ครับ แต่ว่านี่ออกแบบใส่ท่อหนาครับ นี่เนาะ สิใส่ ใส่ขอต่อครับใส่ขอต่อสำนีเนาะผมเฮ็ดเนาะ เวลาเอามาสุบก็ สุบก็ไปแบบนี้เลยครับนี่ ดึงบ่ออกเลยพี่น้อง เดี๋ยว เออเนาะครับเนาะ สุบก็ไปพอดีมับ เดี๋ยวใส่เบิ้งขอต่อครับ จับแต่แม่กล้องเลย เอา โอเคครับนี่เนาะขอต่อผม สุบครับ เอา สุบตรงนี้ เดี๋ยวจะท่านจะไปเอาเฮ็ดเอาครับบัดนี้ จะคันน็อตลงน้อยๆลงกว่านี้จัก สองฟังก็ได้ครับ หรือท่านจะทากาวเลย หรือว่าจะเอาปลาไหลเอาทั้งหลังก็ได้ เอาหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับผม บั้งลั่นผมเฮ็ดหูหน่อยเนาะครับเนาะบ่เฮ็ดหูใหญ่คืออีจู้ครับ เพราะว่า อันนี้มันตัวต่อตัวครับนี่ ถ้ามันเข้าไปแล้วกลับหัวขึ้นมานี่ ถ้าเฮ็ดหูใหญ่บ่ได้ครับ เอา อันนี้ก็งา อันนี้ อันนี้ขีดเสียนไว้นี่ทอสองนิ้วบางนะครับเด้อนี่ นี่สองนิ้วบางครับ ผ้าออกสองเหลียวมันจะเข่าพอดีครับผม สนใจงาสั่งเข้ามาเลยครับ ตัดไปไล่ไปน้องปุ่นกองยิ้มกึมอยู่ ปุ่น สำเนียงบ่คูกันหรอกครับ เสด็จแม่ผมมักคักวิทยุอ่ะ อันนี้ก็ มองตัดทอเขาแล้วครับนี่ ตีล่างใส่ยังดีครับผมพอดีมับ มองตัดเงาครับนี่เนาะ แล้วพี่น้องเบิ่งรถ หินเจียผม เอาคลิปนี้ผมยังหลายครับซ้ำนี่แหละ สนใจสั่งเข้ามาเลยครับผม ราคาก็ สอบถามที่ ศูนย์ แปด สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ครับ ไลน์กับเบอร์นี้แหล้วครับผม หรือทาง Facebook อีสานเขียวก็ได้ครับผู้ใดหาพ่อถือว่าโชคดีครับ <laughs> Facebook ผม เอาไปครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอางาตุ่มไม่เบิ้งครับ เดี๋ยวสิว่า เอาไม่เอาตุ่มผมเดี๋ยวทำนั่นนะครับ ส่งไป สิบ ส่งไปยี่สิบหลังครับมื้อนี้ เออ ตายบ่กู เอาครับผมนี่งาตุ่มเนาะ เอา นี่นะพี่น้องงาตุ่มจะเป็นหูน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ หูประมาณ หลุมนิ้วก้อยครับ เนาะซ้ำแก่พิมพ์แหละเอา
น้ำกูตกเอามันสองเทื่อแล้ว
นี่ ก็สิว่าตัว นี่ตัดว่าท่านแล้วครับ อันนี้ก็แบบเขา งานผมนี่แกะแบบทุกอันนะครับ บ่ทันบ่คือกันปานนี้ดอก อันนี้ก็ทางปาดริ้วนี่ครับนี่ปาดริ้วนี่เนาะนี่ นี่ก็ทางปาด ฟันปลาแล้วครับ งานผมมีแบบด้วยครับด้วยบ่แม่นกะเอาครับ มาตรฐานก็นี่บ่มีดอกเอาเบิ่งเอานี่ ตั้งแต่ขอต่ออย่างนี้หาเวนอยู่พี่น้องเงียบบ่ สนใจติดต่อมาเลยครับผมไปครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้เฮาก็ สั้นๆครับแต่มีสาระเติบคิดว่าว่า เอาขอบ ไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ จวดติดตามครับ
หัวแข็ง
ไม่ต่างอะไรก็บ่ทัน อืมอาจจะโตบทมา
เลยเสีย